มือส่งหัวใจนะคะ ให้กับท่านวิทยากรนะคะ ท่าน manager กมลหันทยุงด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 ทุกทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับวันนี้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมนะครับ ประชุมกันทางซูม ก็ดีใจครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตใส่หูนิดนึงนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็อยากจะ แนะนำตัวเองนะครับว่า ชื่อกมลนะครับ นามสกุลหันทยุงนะครับ ปัจจุบันก็ ทำธุรกิจ Join and Coin เต็มเวลานะครับ ถือว่าเต็มเวลานะครับ ก็จบป.ตรีมาเมื่อปีสามหนึ่งนะครับ แล้วก็มารับราชการเป็นเจ้าหน้าที่การเงินอยู่ที่ว่าการอำเภอลำประเทศปีสามสองนะครับ เสร็จจากนั้นก็มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุขนะครับ เมื่อปีสามเจ็ด สามแปดมีโอกาสได้ไปเรียนต่อป.โทนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การบริหารองค์กรนะครับ แล้วปัจจุบันนี้จะขาดเสียไม่ได้นะครับ ผู้คนที่เปิดโอกาสให้ผมเข้ามาสู่ธุรกิจ Join and Coin นะครับ ก็อยากจะให้กดหมายเลข เก้าเก้าเก้า รัวๆให้กับท่าน Super President สหวนนิ่งมาลีนะครับ โอเคนะครับ เก้าเก้าเก้า เลยนะครับเออท่านเป็นคนที่เปิดโอกาสให้ผมนะครับ ได้เข้ามาสู่ธุรกิจ Join and Coin นะครับ เมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนี่เองนะครับก็ถือว่า ดีใจนะครับ ตั้งแต่ได้เข้ามาอยู่นี้นะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในชีวิต แล้วก็ขึ้นตำแหน่ง เอ็ม เอ็ม พี เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่วันนี้อีกท่านหนึ่ง ที่อยากจะขอเอ่ยนามนะครับ ว่าท่าน ที่เปิดโอกาสให้ผมได้เข้ามาช่วยงานส่วนกลางนะครับ ท่าน Super President อีฟนะครับ ท่านสลุดนะครับขอขอกดเก้าแปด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 ให้กับ ท่านสลุดของผมและท่านอีฟของผมครับ ขอเลขแปดครับรัวๆเลยครับ โอเค แสดงว่าได้ยินนะครับ ได้ยินดีใจครับ ดีใจ ขอ share screen นิดนึงนะครับอ่า ก็วันนี้นะครับได้รับ PowerPoint จากทางส่วนกลางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นเนาะเออถือว่าเห็นแล้วนะครับเพราะผมใช้สองจอ จอเล็กจอหนึ่งจอใหญ่จอหนึ่งจอเล็กออกก็แสดงว่าจอใหญ่ออกเหมือนกันนะครับ ก็ดีใจนะครับดีใจ ที่ ตอนนี้บริษัท Join and Coin นะครับ ได้เห็นความสำคัญนะครับของเรื่องสุขภาพ นะครับ ซึ่งหลายๆบริษัทนะครับน้อยนะครับที่จะ เห็นความสำคัญของเรื่องสุขภาพของเรา เพราะว่าตอนนี้โรคระบาดโควิดนะครับกำลังมาแรงเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็ได้รับผลกระทบกันทั้งนั้นนะครับ ตัวผมเองนะครับอยู่จังหวัดสระแก้วนะครับอำเภออรัญประเทศตอนนี้เป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วครับ สีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยากจะเล่าเรื่องของสุขภาพให้ฟังนิดนึงนะครับ อดีตนะครับมนุษย์เราเนี่ยมีอายุยืนยาวนะครับไม่ว่าจะเป็น แปดสิบ เก้าสิบ ปีถึงจะเสียอายุนะครับถึงจะ ตายว่างั้นเถอะแต่ทุกวันนี้นะครับ ห้าหกสิบ ปีก็ตายแล้วเออถามว่าทุกวันนี้ เราตายกันเพราะอะไรเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภททำให้คนเราตายกันหรือว่าเสียชีวิตกันนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับก็คือติดจาก โรคนะครับที่เขาเรียกว่ามีเชื้อนะครับอ่ามีเชื้อเช่นอะไรอ่ะโควิดนี่ไง อหิวาไงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าโรคที่มีเชื้อแต่โรคที่ไม่มีเชื้อโอ้โหห้าสิบครึ่งต่อครึ่งเลยเผลอๆจะเกินครึ่งด้วยนะครับตายตายเพราะโรคอะไรครับโรคไม่มีเชื้อโรคเช่นโรคมะเร็งโรคอัมพฤกษ์อัมพาตโรคเกาต์โรคความดันนะครับหลายๆโรคนะครับโรคพวกนี้ เสียชีวิตมากกว่า นะครับ ไม่มีเชื้อโรคนะโรคพวกนี้แต่ว่าทำให้จำนวนประชากรของทั่วโลกนะครับเสียชีวิตนะครับอ่านะครับก็อยากจะนำเสนอให้ว่าสาเหตุที่ทำให้คนเราเจ็บป่วยนะครับอ่าอันแรกเลยก็ ห้าอ นะครับอ่า ห้าอ อันที่หนึ่งคืออาหารนะครับอาหารอ่าคนไทยเขาเรียกว่าฝรั่งฝรั่งฝรั่งเขาว่า you are what you eat นะครับ คนเราจะเป็นอย่างที่ที่เรากินนะครับอ่าที่เรากิน อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้อ่าสมาชิก ที่เข้าอยู่ในซูมนี้นะครับคือป้องกันเรื่องของการกินนิดนึงนะครับไม่ต้องกินถึงกับอิ่มนะครับอ่านะครับทางสาธารณสุขเนี่ย นะครับเขาให้กินแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว เออไม่ต้องไปกินถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเออพอเรากินน้ำเข้าไปเนี่ยโอ้โหมันก็จะเต็มพอดีนะครับถ้า คนเราก็เหมือนกับรถนะฮะเออรถเราถ้าเติมเติมเติมล้นเนี่ยอ่ามันจะหกใช่ไหมครับน้ำมันอ่ะเออก็แบบเต็มล้นถังอ่ะมันจะหกแต่ถ้าเป็นเป็นคนนะครับกินเข้าไปแล้วเนี่ยเอ่อ กินกินเยอะเกินไปเนี่ยถามว่ามันจะหกไหมมันก็ไม่หกแต่ ส่วนที่ลำบากที่สุดก็คือกระเพาะไงครับอ่ามันจะทำให้กระเพาะเราลำบากนะครับเรื่องอาหารเรื่องแรกนะครับอันที่สองนะครับก็คืออากาศอากาศนี่สำคัญนะครับเออ อากาศเนี่ยสำคัญเลยเพราะว่า หลายๆโรคนะครับมาจากอากาศ อ่าเช่นโรคปอดอักเสบ โรคหลอดเลือดในสมองนะครับอ่าพวกเนี้ยมันจะทำให้หลายๆคนนะครับเสียชีวิตนะครับอ่าเพราะอากาศนะครับสำคัญครับสำคัญอันที่สองคืออากาศอันที่สามนะครับก็คืออารมณ์อารมณ์นี่สุดยอดครับเออหลายๆคนอาจจะ ไม่เข้าใจในเรื่องของอารมณ์นะครับแต่ผมก็เชื่อนะครับว่า คนเราทุกวันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับอารมณ์จริงๆนะครับเช่นหลายๆคนอาจจะโกรธมันมีผลไหมครับมีครับมีผลต่อร่างกายของเราเช่นคนที่โกรธนะครับมันจะมีผลต่อตับ อ่าแต่ดีใจตกใจมันจะมีผลต่อหัวใจ เออมันมีผลนะครับเพราะ ห้าบทบาทของร่างกายของเราเรื่องของอนาโตมีนะครับเอ่อตับไตหัวใจม้ามปอดเนี่ย นะครับห้าตัวเนี้ยมันสำคัญมากๆเลยนะครับเออมันสำคัญมากๆเลย อารมณ์เนี่ยมันไปทำให้ทุก ส่วนของเรานะครับมีผลหมดเลยไม่ว่าจะเป็นม้ามเป็นปอดเป็นไตนะครับอ่า มันมีผลต่ออวัยวะสำคัญสำคัญของร่างกายเหมือนกันนะครับเรื่องของอารมณ์ อ่าต่อไปอุจจาระครับเอออันนี้รับฟังนิดนึงเนาะเดี๋ยวไว้เป็นข้อมูลนะครับ เอ๊เขาบอกว่าอุจจาระที่ดีมันเป็นยังไงครับพี่กมลอ่า หลายๆคนผมอยากจะให้ ช่วยกันดูของตัวเองนะครับอุจจาระที่ดีนะครับเอ่อจะต้องมีสีทอง ตอนเช้าๆเราถ่ายออกมานะครับแล้วก็จะนิ่มด้วยนะ สีทอง แล้วนิ่มด้วยเออนะครับแล้วก็ ลอยน้ำ อ่าลอยน้ำด้วยนะครับลอยน้ำด้วยบางคนขำนะครับผมก็เคยขำมาก่อนนะเออผมไปเคยไปอบรมเขาบอกว่าอุจจาระที่ดีต้องมีห้าดาวเขาบอกงั้นเออดาวที่ห้าก็คือหนึ่งจะต้องมีสีทองเออเขาบอกว่าคล้ายๆอะไรก็ไม่รู้ไอ้ที่มันแพงๆเขาบางผมก็เลยถามว่าคล้ายอะไรเขาก็บอกว่าคล้ายทุเรียนไงเขาว่างั้นนะครับเออนะครับก็เลยมาเล่าให้กับ สมาชิกทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ได้รับทราบกันว่า หนึ่งอุจจาระจะอุจจาระที่ดีเนี่ยต้องมีสีทองนะครับแล้วก็ลอยน้ำด้วยแล้วก็นิ่มด้วยนะครับอ่าแล้วก็นิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ออกกำลังกาย นะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเออกีฬากีฬาเป็นยาพิเศษใช่ไหมโคตรโคตรใช่เลยนะครับโคตรใช่เลย เออโคตรใช่เลยนี่ก็คือการดูแลสุขภาพนะครับเออเพราะฉะนั้นคนเราเกิดมาจะต้องรู้จักการออกกำลังกายนะครับอันนี้เรื่องสำคัญนะแต่วันนี้ได้รับบทบาทนะครับจากส่วนกลางนะครับให้เข้ามา คุยนะครับอย่าบอกว่าบรรยายเลยเอาเป็นว่าคุยเรื่องของ best seller กันแล้วกันนะครับของบริษัท Join and Coin ก็คือสินค้าที่ขายดีที่สุดของบริษัท Join and Coin นะครับเออ นะครับ คืออะไรเอ่ยคำตอบก็คือภาพชอเอ่อมันโชว์อยู่หน้าจอของเราแล้วใช่ไหมครับก็คือยาน้ำสมุนไพรจีนนะครับเอ่อยงเหิงนะครับซึ่งจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับทะเบียนเลขที่ จี แปด สอง แปด ทับ หกสิบ นะครับเออ ยาน้ำสมุนไพรจีนแผนโบราณไม่ใช่ยาผีบอกนะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาโอ้โหมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้เบาหวานความดันไมเกรนโอ้โหสุดยอดเลยแก้ได้เกือบทุกโรคเป็นยาผีบอกหรือเปล่าคุณกมลเออไม่ใช่นะครับเป็นยาทะเบียนแผนโบราณนะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับได้สัดส่วนมีความสมดุลไม่ว่าหยินหรือหยางนะครับเออไม่มีสารเคมีไม่มีสารกันบูดนะครับอ่านะครับแล้วก็ไม่มีสารสเตียรอยด์นะครับปราศจากสารพิษต่างๆนะครับอ่าหรือว่าสารอะไรก็แล้วแต่ที่ให้โทษเพราะฉะนั้นก็อยากจะนำเรียนว่า best seller ของบริษัท Joy and Coin นะครับคือสินค้าที่ขายดีที่สุดเนี่ยนะครับก็คือยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงนะครับมันดียังไงพี่กมลเออนะครับเรามาดูกัน ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงของบริษัท Joy and Coin เนี่ยผลิตโดยบริษัทเจริญโอสถนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทเดียวกับ Joy and Coin นั่นแหละนะครับเออมีโรงงานเป็นของตัวเองนะครับลงทุนมากกว่าสองร้อยล้านบาทนะครับซึ่งผมก็เคยไปเที่ยวไปชมมาปีหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ ครั้งนะครับมีโอกาสได้พาทีมงานจากชาวต่างชาตินะครับสืบเนื่องจากว่าผมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับรับผิดชอบอยู่ที่ตลาดโรงเกลือ ก็เลยมีโอกาสนะครับได้เข้ามาคลุกคลีกับชาวต่างชาติค่อนข้างสูงนะครับก็เลยพาชาวต่างชาติกัมพูชาเนี่ยไปทัวร์นะครับก็คือไปดูโรงงานอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่เมืองนนท์ตรงข้ามกับสำนักงานใหญ่เลยนะครับเออตรงข้ามกับสำนักงานใหญ่เลยเป็นผลิตภัณฑ์หลักของบริษัท Joy and Coin ของเรานะครับเออ แล้วถามว่า มีส่วนผสมของอะไรมั่งพี่กมลครับมันถึงได้โอ้โหมากกว่ายาผีบอกอ่าก็อยากจะบอกว่าทางบริษัท Joy and Coin เนี่ยนะครับก็ได้ สมุนไพรจีนนะครับยงเหิงมาจากประเทศจีนนะ สามสิบกว่าชนิดเลยนะครับสามสิบกว่าชนิดเลย เออแล้วเอามาจากประเทศจีนแล้วก็เอามาผลิตที่ประเทศไทยเอามาผลิตที่โรงงานของตัวเองนะครับอ่า สามสิบชนิดเลยเหรอพี่กมลครับสามสิบชนิดเลยผมมีโอกาสได้ไปชมโรงงานมาหลายรอบนะครับแล้วก็ได้ไปเอากากกากที่บริษัทเนี่ยเขาทิ้งแล้วนะครับก็เอามามาดูนะครับแล้วก็ลองเอามาทานดูทานได้นะผมเคยเอามาทานแล้วนะครับเพราะว่า ทีมงานผมที่เป็นกัมพูชาไปทีนึงสามรถบัสสี่รถบัสนะครับเขาก็จะขอมานะครับเออขอมาคนละถุงครึ่งถุงผมก็ลองลองดูกับเขาเออว่าหอมเต็มรถเลยนะครับขากลับนี่โหเต็มรถเลยหอมไปทั้งรถเลยนะครับเออไปกันรถบัสสองชั้นนะครับเออคันหนึ่งก็ประมาณห้าสิบท่านนะครับก็โอ้โหหอมจริงๆเลยนะครับเออเพราะยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงเนี่ยจะผลิตนะครับ สามสิบชนิดด้วยกันนะครับแต่ละชนิดก็จะมีคุณค่าทางอาหารแตกต่างกันออกไปแต่วันนี้ผมอยากจะขอนำเรียนสัก ห้าหกชนิดนะครับหรือว่าเจ็ดชนิดก็แล้วกันนะครับซึ่งเจ็ดชนิดนี้นะครับหน้าที่หลักๆของเขานะครับก็จะมาช่วยนะครับ ผสมผสมกันนะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ย สมบูรณ์นะครับแก้ปวดเมื่อยสร้างเซลล์บำรุงเซลล์ขับพิษล้างออกจากร่างกายนะครับแต่ละชนิดนะครับก็จะมีสรรพคุณทางยาแตกต่างกันออกไป นะครับแต่มันมีแต่นะครับแล้วเจ็ดชนิดนี้ก็จะมารวมกัน จะกลายเป็นระเบิดปรมาณูไปเลยนะครับนี่แหละครับ สามชนิดชนิดสามสิบกว่าชนิดเนี่ยมารวมกันนะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็น ระเบิดปรมาณูใช่ไหมครับหลายๆคนเข้าไปดูใน Google แล้ว แล้วก็โอ้โหระเบิดปรมาณูมันก็มีไม่กี่ มีไม่กี่ชนิดนี่พี่ส่วนผสมเขาแต่ทำไมมันทำให้เมืองญี่ปุ่นนะครับที่ฮิโรชิมาลูกแรกอะตายไปหนึ่งแสนสี่หมื่นคนน่ะ เออทำไมมันตายเยอะขนาดนั้นพี่กมลเออก็อยากจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับส่วนผสมครับ มันขึ้นอยู่กับส่วนผสมอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันผสมด้วยความสมดุลกันแล้วเนี่ยมันจะมีแรงมันจะมีอานุภาพ นะครับผมขอยกตัวอย่างอีกชนิดหนึ่งก็คือเอ่อเคยเห็นดินดินประสิวไหมครับที่เขาไปทำบ้องไฟนะครับมีอยู่สามอย่างเอง นะครับมีคาร์บอนก็คือถ่าน อ่ามีมาตรคือกำมะถัน นะครับแล้วก็มีสารอีกอันนึงนะครับเอ่อพวกไนโตรเจนนะครับเอามารวมกัน ถ้าเอาสามอย่างนี้มารวมกันนะครับโอ้โหกลายเป็นดินปืนดื้อๆไปสบายๆเลยมีแรงอานุภาพระเบิดตูมออกมาอย่างมโหฬารเลยนะครับแต่ถ้าให้เขาเอาอยู่ห่างๆกันนะถ่านก็อยู่ส่วนถ่านสิบกระสอบยี่สิบกระสอบ <laughs> ไม่มีระเบิดแล้วครับจริงๆเออกำมะถันก็อยู่ส่วนของกำมะถัน ก็จะไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรเลยเจอน้ำ เจอความร้อนก็ไม่ระเบิดนะครับถ้าเขาอยู่แต่ส่วนของเขาแต่ถ้าหากว่าเอามาผสมกันนะครับเออแล้วให้ได้สัดได้ส่วนกลายเป็นดินปืนดื้อๆไปเลยนะครับเออก็อยากจะเล่าให้ฟังทำไม หลายๆคนถามผมเหลือเกินว่าเออ บริษัท Join and Coin เนี่ย มียาน้ำสมุนไพรจีนบริษัทนู้นก็มีบริษัทนี้ก็มีแต่ทำไมบริษัทนี้มันทำไมโอ้โหสินค้าเขามันทำไมได้เป็น best seller อ่ะทำไมมันขายดีออกไปทั่วโลกเลยนะครับก็อยากจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับส่วนผสมครับมันขึ้นอยู่กับส่วนผสมจริงๆนะครับอ่าอันนี้ก็ขอเล่าให้เราฟังนะครับว่าทุกๆท่านนะครับแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีส่วน เอกลักษณ์ของเขาไปอย่างเช่นตั้งถังเช่านะครับตั้งถังเช่าเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของเขาไปนะครับ หลักๆก็คือ บำรุงร่างกายนะครับบำรุงร่างกายชะลอความแก่นะครับเออช่วยได้นะครับตังถังเช่าเนี่ยอันที่สองตังกุยนะครับอ่าตังกุยเนี่ยนะครับอ่าก็จะทำให้บำรุงเลือดนะครับมันจะเน้นไปที่เลือดละนะครับช่วยทำให้เลือดจางกลายเป็นดีขึ้นมานะครับอ่าขยายหลอดเลือดนะครับเออเนี่ยจุดเด่นของเขานะครับก็คือตังกุยนี่เองอีกตัวหนึ่งก็คือปักชีนะครับอ่าปักชีเนี่ยจะไปในเรื่องของหัวใจละ นะครับหัวใจ เออพี่กมลครับ ผมเคยได้ยินแต่เขาว่าถ้าเราเป็นโรคหัวใจเนี่ยถ้าเราไปดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงเนี่ย ชัดเจนเลยไม่ใช่ใช่ใช่ไหมพี่บอกใช่มากเลยนะครับเหมาะมากเลยนะครับเหมาะมากเลยสำหรับท่านที่เป็นโรคหัวใจนะครับเออดีดีมากๆเลยเพราะมีปักชีไงนะครับอ่าปักชีจะไปช่วยในเรื่องของของเรื่องของหัวใจนะครับ เด็กยงหรือว่าเขากวางอ่อนนะครับอันนี้ก็ทำให้คนที่ไม่อยากแก่เนาะ อ่านะครับเพราะอะไรครับเพราะมันจะไปบำรุงไต นะครับเพราะว่ามีสารคอลลาเจนนะครับอ่าทำให้คนเราอ่าไม่ ไม่แก่เท่าเท่าอายุนะ ก็จะมีพวก ไอ จี เอฟ วัน นะครับพวกนี้จะชะลอความแก่ได้อย่างดีนะครับเด็กยงเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวตงนะครับตัวตงเนี่ยนะครับมันจะมีสารพวกโพลีแซคคาไรด์นะครับพวกนี้จะไปบำรุงตับบำรุงไต บำรุงเอ็นบำรุง พวกกล้ามเนื้อนะครับจะไปบำรุงพวกนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะนำเสนอเกากี้นะครับโอ้พวกนี้นะครับจะทำให้สายตาของเราเนี่ยคือ ไม่ไม่แก่อันไวเกินควรเนาะ เกากี้เนี่ยนะครับก็จะบำรุงในเรื่องของสายตานะครับ เนี่ยแล้วก็ปักตังเซียมนะครับจะไปบำรุงพวกม้ามนะครับบำรุงปอดนะครับโดยเฉพาะตอนนี้นะครับคนที่เป็นโรคโควิดนะครับคนที่เป็นโรคโควิดเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะอ่า ถามว่าสรุปเลยพี่กมล ยงเหิงเนี่ยไม่ใช่ยาผีบอกล้านเปอร์เซ็นต์แต่อนุภาพนะครับอนุภาพเกินยาผีบอกนะครับเพราะอะไรครับหลักๆก็คือจะไปช่วย ขับสารพิษ ล้างสารพิษออกจากร่างกาย มันไปขับยังไงพี่กมลมันถึงได้วิเศษวิโสอะไรขนาดนั้นผมขอยกตัวอย่างนะครับรถยนต์รถยนต์เนี่ยนะครับปกติเราก็ใช้ประมาณหมื่นกิโลแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช่ไหมครับ ถ้าไม่เปลี่ยนล่ะพี่เออน้ำมันเครื่องที่ใช้อยู่ก็กลายเป็นน้ำมันกิโล เออมันจะทำให้เครื่องเราเหนียวหนืด ข้นนะครับอ่าทำให้การขับ เอ่อเคลื่อนนะครับไม่ดีลดกำลังตกนะครับเหมือนกันนะครับตับไตหัวใจม้ามปอดก็เปรียบเสมือนกับเครื่องยนต์ของเรานะครับถ้าเราไม่รู้จักขับพิษออกจากร่างกายนะครับขับอะไรพี่กมลขอยกตัวอย่างคอเลสเตอรอลคือไขมันไง ขับไขมันออกจากร่างกายนะครับอ่าถ้าพูดกันเป็นภาษาแพทย์นะครับ ก็เรียกว่าไปบูตไปบูตร่างกายนะครับอ่า อันที่สองปรับความสมดุลให้กับร่างกาย มันปรับยังไงพี่กมลนะครับ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะทราบนะครับว่าเราไปเที่ยวห้างนู่นห้างนี่เขาจะมีที่วัด อุณหภูมิของเราก็คืออย่าให้เกินสามสิบเจ็ดนะครับ อย่าให้เกินสามสิบเจ็ดองศานะครับเออ เนี่ยถ้าเราเกินสามสิบเจ็ดเป็นสามสิบแปดปุ๊บ <laughs> พนักงานห้างเขาก็จะบอกว่าพี่ขาเออนั่งแป๊บหนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวหนูจะวัดให้อีกรอบนึงนะครับแต่ถ้ามากระสามเก้า <laughs> เขาก็จะเดินเข้าไปหลังห้าง <laughs> ฮัลโหลพี่เออมารับคนป่วยที <laughs> เข้าห้างหนูไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามสิบเก้าก็ไม่เข้าห้างนะครับเออมีหนำซ้ำเขารถเขาเขาเรียกรถพยาบาลมารับเราไปโรงพยาบาลเลย <laughs> เออนะครับเออนี่แหละนะครับ อันที่สามนะครับสร้างเซลล์บำรุงเซลล์นะครับหมายความว่ายังไงพี่กมลสร้างเซลล์บำรุงเซลล์เนี่ย คนเราเนี่ยนะครับมันจะต้องมีเซลล์นะครับที่เสื่อม อ่ามันจะมีเซลล์ที่เสื่อมแต่ถ้าหากว่า เซลล์เราไม่รู้จักสร้างขึ้นมาใหม่นะครับมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไปต่อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เซลล์นะครับมันต้องมีการสร้างทุกวันทุกวันไม่ใช่ทุกวันแล้วครับทุกชั่วโมง นะครับทุกนาทีนะครับนี่คือร่างกายของเราเมื่อได้รับยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงแล้วหลักๆนะครับหนึ่งขับพิษออกจากร่างกายสองปรับความสมดุลให้กับร่างกายสามสร้างเซลล์บำรุงเซลล์ให้กับร่างกายของเรานะครับไม่ใช่ยาผีบอกนะครับแต่สุดยอดกว่ายาผีบอกนะครับเออนะครับ แล้วที่ทำให้สินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดก็เพราะว่าคนคนนี้ครับ อ่าผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคนนี้ชื่อดรสมชายหัตถลีหาเป็นประธานของบริษัท Join and Coin นะครับเออ แล้วท่านมีบทบาทยังไงอะ ท่านยอมนะครับท่านยอมเอาร่างกายของท่านเป็นหนูตะเภาเลยครับ พี่หนูตะเภาไปทำอะไรพี่นะครับเอาร่างกายของท่านเนี่ยนะครับ ไปเข้าห้องทดลองนะครับ ก่อนดื่มยงเหิงนะครับ ก่อนดื่มยงเหิงแล้วก็หลังดื่มยงเหิงเป็นยังไงนะครับ ปรากฏว่านะครับ วัตถุประสงค์ของท่านท่านก็ต้องการ test สินค้าของท่านด้วยแล้วก็ test ร่างกายของท่านด้วยก็อยากจะเล่าให้ฟังว่านี่ครับผล test นะครับ ปกติคนเราเนี่ยจะมีเลือดอยู่สองชนิดอันที่หนึ่งเขาเรียกว่าเลือดแดง อันที่สองนะครับเขาเรียกว่าเลือดขาว เลือดขาวนี่มีหน้าที่ทำอะไรพี่กมลเลือดขาว มีหน้าที่จับ สิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปอยู่ในร่างกายของเรานะครับเพื่อที่เข้าไปสู่ในร่างกายของเราแล้วก็ไปจับเชื้อโรค อ่าไปฆ่าเชื้อโรคไงครับ ไปฆ่าเชื้อโรคเลยนะครับเออส่วนเลือดแดงนะครับมีหน้าที่นะครับไปไปนำอาหารนะครับอาหารอ่าไปเลี้ยงร่างกายนะครับไปเลี้ยงร่างกาย นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะสรุปนะครับว่าในร่างกายของคนเรานะครับประกอบไปด้วยเม็ดเลือดขาวกับเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวนะครับมีหน้าที่เหมือนกับตำรวจ อ่าคอยจับโจร เออจับโจรก็คือจับสารพิษอยู่ในร่างกายของเราเม็ดเลือดแดงนะพี่กมลเม็ดเลือดแดงมีหน้าที่นำอาหารนะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย อ่าเพราะฉะนั้นผลการนะครับทดลองมาแล้วนะครับ เม็ดเลือดขาวภาษาอังกฤษเนาะจำไว้หน่อยหนึ่งเขาเรียกว่า เอ็น เค cell เอ็น เค cell นี่มันเพิ่มขึ้น อ่ามันเพิ่มขึ้นนะครับเออหลังจากที่ท่านดื่มยงเหิงเนี่ยเม็ดเลือดขาวของท่านเพิ่มขึ้น ก็คือมีตำรวจเพิ่มขึ้นในร่างกายของเราก็คือเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นนะครับมันก็คือทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์ขึ้นเพราะฉะนั้นก็อยากจะนำเรียนพี่น้องนะครับที่อยู่ในห้องนี้วันนี้เออเราอาจจะรู้แค่เอาละวะ ในตัวเราประกอบไปด้วยเม็ดเลือดขาวกับเม็ดเลือดแดง นะครับเออเม็ดเลือดแดงมีหน้าที่นำอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเม็ดเลือดขาวมีหน้าที่เป็นตำรวจมีหน้าที่จับโจรเออจับอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามา ทำร้ายร่างกายของเรานะครับเช่นมารังแกมาทำร้ายเม็ดเลือดแดงของเรา เออเขาเรียกว่าเซลล์เพชฌฆาตเม็ดเลือดขาวนี่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเวลาของผมก็ประมาณสิบห้านาทีนะครับสิบห้านาทีก็ดูนาฬิกาแล้วก็น่าจะโอเคแล้วนะครับอ่าก็น่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่า เอาเก็บเล็กเก็บน้อย เอาแค่เม็ดเลือดขาวกับเม็ดเลือดแดงแล้วกันนะครับดื่มยงเหิงเข้าไปแล้วมันทำให้เลือดของเรามันมีตำรวจเพิ่มขึ้นเออมันมีเซลล์เพชฌฆาตเพิ่มขึ้น เออสามารถไปจับโจรได้เพิ่มขึ้นเออ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์แข็งแรงต่อต้านโควิดได้ไง ไม่ใช่แต่โควิดนะครับต่อด้านต่อต้านได้ทุกทุกโรคนะครับเออก็วันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านมีโอกาสได้ดื่มยงเหิงเหมือนกับผมดื่มขออวดนิดนึงก่อนจากนี้ ตั้งแต่ทำธุรกิจ Join and Coin มากินยงเหิงไม่เคยขาดนะครับนี่นะครับเออดื่มทุกวันวันละสองครั้งเออบางคนก็บอกพี่กมลหน้าพี่กมลใสเหมือนหน้าหลวงพ่อจัง <laughs> เออก็ผมดื่มทุกวันครับดื่มทุกวัน ทำให้บุคลิกและร่างกายผมดี นะครับอันนี้คือเป็นเรื่องจริงประสบการณ์ตรงๆนะครับไม่ได้มีเอาใครมาขายขายขายเจ้าของแล้วกันนะครับวันนี้ครับถ้าอย่างนั้นก็ขอ ยกเวทีนี้ให้กับเวทีของ เอ็ม ซี สาวสวยของเราสวัสดี